ที่บ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกรามบ้านโนนสามัคคีตำบลนาเชือกและบ้านตูมตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายบรรจงนิตพวานิชประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยดร.สุภัตราตรีรัตน์ตระกูลนักวิจัยและประยุกต์และพัฒนานวัตกรรมกุ้งสถาบันชีววิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยผู้ประกอบการเพาะพันธุ์ลูกกุ้งก้ามกรามจากจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสุพรรณบุรีลงไปที่ติดตามการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในบ่อดินโดยมีนายอนุชาฤทธิ์เรืองประธานกลุ่มพัฒนาผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนาเชือกบัวบานและเกษตรกรให้การต้อนรับพร้อมให้ข้อมูลและตรวจเช็คปริมาณกุ้งในบ่อนายบรรจงนิตพวานิชประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในเขตตำบลนาเชือกและตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแปลงใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนอกจากนี้ยังได้ให้คำแนะนำในส่วนของการตรวจสภาพน้ำตรวจสภาพกุ้งการให้อาหารและองค์ความรู้ในการบริหารจัดการอื่นๆแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทั้งนี้ในฐานะที่ตนประสานความร่วมมือการทำงานกับฝ่ายวิชาการตลอดจนเครือข่ายผู้เพาะพันธุ์ลูกกุ้งก้ามกราม จึงได้ถือโอกาสนี้ลงพื้นที่สอบถามอุปสรรคปัญหาความต้องการของเกษตรกรโดยพบว่าราคากุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ราคาสูงกว่ากุ้งก้ามกรามในแถบภาคกลางหากมีการพัฒนาการเลี้ยงจะสามารถเพิ่มผลผลิตและทำรายได้สูงขึ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตามกุ้งก้ามกรามจะขายดีมากในช่วงเทศกาลโดยหลังจากเทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นไปเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งต่างเพิ่มปริมาณการเพาะเลี้ยงกุ้งเป็นจำนวนมากเนื่องจากการตลาดขยายตัวเพิ่มมากขึ้นหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งนี้เพื่อส่งจำหน่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในส่วนของสมาชิกกลุ่มพัฒนาผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนาเชือกบัวบานจึงได้เร่งสำรวจปริมาณกุ้งในบ่อที่จะได้อายุเก็บจับจำหน่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีคาดว่าจะมีกุ้งก้ามกรามสดจากจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งขายทั่วภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างและสปป.ลาวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยตัน
อยากจะมาเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่อยู่กาฬสินธุ์ที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ แล้วก็อยากจะพามาดูว่าเกษตรกรกาฬสินธุ์เนี่ยเลี้ยงกุ้งก้ามกรามอย่างไร นะครับหันท่านดรสุภัตราจากมหิดลมาด้วยนะครับ ก็คือเป็นอาจารย์ที่ทำกุ้งก้ามกรามเพศผู้ล้วนนะครับ ให้เกษตรกรครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ต่อขยายจากงานวิจัยของอาจารย์ครับ แล้วก็มาส่งผ่านให้เจ๊พาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็มาถึงพี่อนุชาครับ แล้วก็มาใช้ประโยชน์นะครับ คือผมคิดว่า วิถีชีวิตการเลี้ยงก้ามกรามของ กาฬสินธุ์กับทางภาคตะวันออกที่แต่เดิมเคยเลี้ยงอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีราชบุรีฉะเชิงเทราภาคกลางกับตะวันออกนะครับฮะอาจจะมีตลาดคนละตลาดกันที่โน่นเนี่ย เนื่องจากว่าตลาดมันเป็นตลาดใหญ่เขาก็จะเลี้ยงกุ้งไซส์ใหญ่กว่าที่นี่นะครับแต่ถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ย ทางกาฬสินธุ์เนี่ย โอกาสตลาดเนี่ยได้ดีกว่าทางภาคตะวันออกกับภาคกลางเยอะฮะอย่างที่ไปดูเมื่อกี้เนี้ยไซส์เอ่อยี่สิบตัวโลนะครับ ฮะแต่แต่สิบ สิบห้าตัวโลอย่างเงี้ยครับก็ ราคาก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งถ้าเป็นทางภาคนู้นนะครับก็เหลือร้อยกว่าบาทเองนะครับก็คิดว่าผมว่าโอกาสของคนกาฬสินธุ์เนี่ยได้เปรียบกับกว่าคนภาคตะวันออกกับภาคกลางเยอะนะครับก็ผมคิดว่าถ้าเราพัฒนาการเลี้ยงเยอะกว่านี้ นะครับทำให้เปอร์เซ็นต์การเลี้ยงเยอะขึ้นผลผลิตต่อบ่อมากขึ้นนะก็จะทำรายได้ให้กับคนกาฬสินธุ์มากขึ้นนะครับ
มาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็จากตอนนี้คือทางมหิดลเนี่ยเรามีผลงานวิจัยในการผลิตแม่กุ้งก้ามกรามแปลงเพศนะคะ เอ็ม ยู หนึ่ง ซึ่งให้ลูกเพศผู้นะคะ แล้วก็จากวันนี้นะคะที่ทางเกษตรกรกาฬสินธุ์นะคะ ได้นำ เอ็ม ยู หนึ่ง มาเลี้ยงประมาณสักสามปีนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน เป็นครั้งแรกที่ได้ลงพื้นที่ดูพื้นที่จริงของการเลี้ยงกุ้งนะคะ ว่าเกษตรกรเลี้ยงเป็นแบบไหน ก็คือสิ่งที่เราก็พบเจอเนี่ยในบ่อดินเนี่ยก็มีการเลี้ยงที่มีภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศการเลี้ยงที่แตกต่างจากภาคกลางนะคะ ก็จะมีลายเส้นอัตลักษณ์ของการเลี้ยงที่แตกต่างกัน ก็อาจจะได้มีกุ้งที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าก็ก็ก็จะเท่าที่ดูเนี่ยก็สามารถเอ่อเลี้ยงได้ในตามแบบโจทย์ของพื้นที่กาฬสินธุ์แล้วก็เกษตรกรนะคะ วันนี้เราก็มาลองสอบถามจากเกษตรกรที่ได้มีการใช้ เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลไป ศึกษาเก็บรวบรวมเพื่อพัฒนาดูว่าเราจะสามารถช่วยเกษตรกรนะคะ ในฐานะของนักวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยว่าเราจะสามารถ นำข้อมูลหรือปัญหา หรือสามารถนำไป ปรับปรุงหรือแก้ไขหรือมาเติมเต็มนะคะ เพื่อเพื่อให้การเลี้ยงของเกษตรกรดีขึ้น หรือได้สายพันธุ์ที่ดีขึ้นที่ตอบโจทย์เกษตรกรชาวกาฬสินธุ์นะคะ
ครับตอนนี้เกษตรกรทางกาฬสินธุ์เราก็ มีทางหน่วยงาน เข้ามาดูแลเรื่องสายพันธุ์ การตลาดทางอีสานเราเนี่ย ดูแลกันได้เพราะตลาดอีสานบ้านเราเนี่ย คือ ของของที่บริโภคในอีสานเราเนี่ยมันไม่พอ เลยต้องไปเอากุ้งแหล่งใหญ่จากภาคกลางมา แค่มาปรับเปลี่ยนมาปรับใช้หรือเขาเรียกว่าอะไรล่ะเรียกว่ามาดูแลเรื่องการตลาดหน่อยหนึ่งก็คืออยู่กันได้ครับ อยู่กันได้ ปัญหาที่เจอตอนนี้ก็น่าจะเป็น ส่วนมากก็เรื่องสายพันธุ์ ตอนนี้นะก็แก้ได้ทางวิไลทางท่านเข้ามาดูแลให้ความ ช่วยเหลือปรึกษา แล้วก็ตอนนี้ การการอัตราการเลี้ยง เกษตรกรทางอีสานเรายังไม่เข้าใจ การให้อาหารการ เอฟ ซี อาร์ เนี่ยเราต้องคอยมามาปรับเปลี่ยนให้ความรู้เกษตรกร